อ้าวใครโทรมา อ้าวดาว ฮัลโหลลูก
สวัสดีค่ะพ่อ พ่อคะ
เป็นยังไงบ้างลูก
บริษัทเขาไม่ต่อสัญญาให้หนูแล้วค่ะ
ไหวไหมล่ะลูก
หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว หนูขอกลับไปทำงานที่บ้านกับพ่อได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่ไหวก็กลับมาพักผ่อนบ้านเราก่อนก็ได้ลูก ดาวลูก ดูมะม่วงในสวนเราสิลูก ปีนี้ผลผลิตเต็มไปหมด พ่อปล่อยเน่าไปตั้งเยอะแล้ว พ่อไม่รู้จะไปทำอะไรจริงๆ ราคามันก็ไม่ค่อยจะดี
แล้วยังไงดีเหรอพ่อ อย่างนี้มันก็เน่าเสียหมดสิ
ใช่สิ พ่อก็ไม่รู้จะไปทำอะไรจริงๆลูก
อืม อืมพ่อเอามาดูนี่สิ หนูเลื่อนเจอ อุทยานวิทยาศาสตร์น่าจะช่วยเราได้นะพ่อ
ลองดูไหมล่ะลูก
ก็ได้นะพ่อ
อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา เราบริการและสนับสนุนการพัฒนาผู้ประกอบการผ่านหลากหลายแผนงานดังนี้ บริการประสานความร่วมมืออุตสาหกรรม เพื่อเชื่อมโยงหน่วยงานและบริการที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นบริการที่ปรึกษาและสอหาเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงฝึกจัดอบรมสัมมนาทางวิชาการที่เกี่ยวข้องต่างๆ การบริการห้องปฏิบัติการและโรงงานต้นแบบ ในส่วนนี้เราสามารถทำการวิเคราะห์และทดสอบคุณภาพน้ำ การวิเคราะห์พืช ดิน ทดสอบด้านเทคโนโลยีอาหาร ทดสอบทางกายภาพ ทดสอบทางเคมีและชีวเคมี การวิเคราะห์ทางจุลชีววิทยา การวิเคราะห์ทดสอบและพัฒนานวัตกรรมด้วยเซลล์ และมีโรงงานต้นแบบอุตสาหกรรมพลังงานและเคมีชีวภาพ ห้องปฏิบัติการโรงงานต้นแบบผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โรงงานต้นแบบระบบผลิตแก๊สชีวภาพ โดยให้บริการอุปกรณ์ที่ทันสมัยและมีคุณภาพ บริการออกแบบนวัตกรรม เรามีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบ และพัฒนาบรรจุภัณฑ์โดยนักออกแบบมืออาชีพ เพื่อเพิ่มมูลค่าแก่ผลิตภัณฑ์ รวมถึงสื่อประชาสัมพันธ์เว็บไซต์และตราสัญลักษณ์ เพื่อให้สินค้ามีความโดดเด่นในท้องตลาด การบริการงานทรัพย์สินทางปัญญา เราให้ความสำคัญเรื่องงานทรัพย์สินทางปัญญาของผู้ประกอบการนักวิจัยเสมอมา โดยเรามีเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษา บริการยื่น จดแจ้ง และจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา อบรมให้ความรู้ทางทรัพย์สินทางปัญญา และที่นี่ยังเปิดให้บริการฐานข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแบบ One Stop Service โดยเข้าถึงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากต้องการเพิ่มขีดความสามารถด้านผลผลิตและนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ ก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรม เราก็ยังมีบริการบ่มเพาะธุรกิจวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมไว้ให้บริการ แต่หากอยากแก้ไขปัญหาในกระบวนการผลิต กระบวนการจัดการของเสีย กระบวนการขนส่ง การเข้าถึงแหล่งองค์ความรู้ต่างๆ หรือกระบวนการบริหารจัดการอื่นๆ ภายในองค์กร เราก็ยังมีบริการแผนงานพัฒนาขีดความสามารถของภาคเอกชนในพื้นที่ ไอ อาร์ ที ซี และแผนงานวิจัยร่วมกับภาคเอกชน Co-Research ไว้คอย support ท่านเสมอ เพื่อให้เกิดการวิจัยและพัฒนาร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคเอกชน เป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจ ให้เกิดผลกระทบเชิงบวกในระบบเศรษฐกิจในระดับสูง ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จังหวัดนครราชสีมา พร้อมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคการศึกษา และภาคเอกชน มุ่งสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เพื่อการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชน นำไปสู่การพัฒนาทางเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน